สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอาใหม่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาด้วย ผลิตภัณฑ์ตรารวยด้วยเกษตร ขอเสนอหัวเชื้อชีวภาพสูตรเข้มข้น ตรารวยด้วยเกษตร คุณสมบัติย่อยสลายต่อสั่งข้าวให้กลายเป็นปุ๋ย แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลต่อไร่ โดยไม่ต้องเผา ลดจำนวนข้าววัชพืช โดยเฉพาะข้าวดีด ข้าวเด้ง ข้าวหาง ข้าวลาย และหญ้าวัชพืชต่างๆ แก้ปัญหาดินโทรมดินเป็นกรดด่าง ดินแน่น ดินขาดธาตุอาหาร ช่วยดูดซับสารพิษที่ตกค้างในดิน ทำให้ดินสะอาด เพิ่มการย่อยสลายวัตถุอินทรีย์ในดิน ลดต้นทุนการผลิต สนใจติดต่อสั่งซื้อ คุณธรรมศักดิ์ ภาสิทธิ์ โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด แปด ห้า หรือชมรายละเอียดเพิ่มเติมทาง พี เอส ไอ ไอซ่าทีวี ช่อง เก้าสิบสาม เวลา หกโมงเย็นถึง สามทุ่ม หัวเชื้อชีวภาพสูตรเข้มข้น ตรารวยด้วยเกษตร เจ็ดวันไม่เห็นผล ยินดีคืนเงิน เจ็ดวันไม่เห็นผล ยินดีคืนเงิน